To be present in the moment, my mind is my home, my tempo, a new direction. So excited, all is about to change, and I got a new dress, already packed my bags. I got spelled with a new sensation.
กูเลยต้องคิดแบบโปโปมาโชว์โชว์ดิต้อง spit อีกตอน low มึงไม่ต้องโชว์โชว์ซีดแล้วไม่ต้องคิดแบบ say no เพื่อนบอกให้ go go ดิเมื่อกี้รีมิกไปตอน flow แล้วค่อยมาโชว์โชว์ flip yo สวัสดีครับ ผมโม่นะครับ มาจากสังกัด God Agency ID GXXDTIME_
จุดเริ่มต้นการเป็น VJ ของโม่ครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ย ผมบอกก่อนว่าตอนแรกผมไม่ได้อยู่สังกัด God นะครับ เพราะว่า คนที่ชวนผมมาตอนแรกเนี่ยเขาจะทำสังกัด เขาเลยไปชวนผมจาก Facebook มาลองทำและช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดช่วงแรก ผมด้วยความที่ว่ามันไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ผมก็เลยแบบว่าลองทำดูดีกว่า เพราะว่าเราอยู่บ้านเฉยๆมันก็ไม่ได้อะไรพอเราลองทำเสร็จแล้ว สังกัดนั้นเขาก็ไม่ทำแล้วครับ พอเขายุบแต่ด้วยความที่เรารู้สึกชอบ เรารู้สึกอยากทำต่อ แล้ว God Agency ก็มาถามผมว่าอยากเข้าสังกัดนี้ไหม ผมก็เลย ได้เข้า God ครับ
อะไรที่ดึงดูด user ในห้องให้ยังอยู่
ที่ผมดึงดูด user อยู่ก็คงจะเป็นการ entertain แหละครับ เพราะว่าผมรู้แล้วครับว่าผมหล่อ แต่ว่าผมไม่ได้ขายหน้าตา ผมขายแบบว่า ผมขายความ entertain ผมใช้ฝีมือ ผมไม่ใช้หน้าตา มันจะง่ายไป
สมมติว่านี่คือหน้าจอไลฟ์วีโก้ขอให้ entertain ภายใน 15 วิ 1 2 3
พอแล้วมั้งครับ
ไอดอลของโมในการไลฟ์ครับ
ไอดอลของผมคงจะเป็นก๊อตไม้ครับ คนนี้พี่ชายผมเองก๊อตจอร์ดี้ คนนี้เป็นคนที่ตอนนั้นผมเข้ามาสังกัดก๊อตผมยังไม่รู้จักใครเลยด้วยซ้ำแต่ว่าพี่ไม้เป็นคนที่กด PK มาหาผม แล้วก็เป็นพี่ที่ผมรู้สึกว่าสนิทสุดใช่ครับแต่เล่าอะไรให้ฟังไม่ค่อยได้ เพราะว่าเล่าความลับไปแล้ว หลุดออกหมดเลยครับเราจริงๆก็คบไม่ได้แล้ว
กิจกรรมในสังกัดอ่ะมันมีเยอะ เราเข้าร่วมกิจกรรมบ้างไหม แล้วก็ทำไมถึงเข้าร่วมครับ
ที่ผมเข้า PK ของสังกัดนะครับตัวกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ PK ด้วยกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่ผมเข้าร่วมเพราะว่า มีคนให้ไปครับ มันมีคนให้ผมไปครับใช่
ส่วนมากเรา PK นี่เราชนะหรือเราแพ้
ส่วนมากผมแพ้ติดกันมา5 เดือนแล้วครับ ใช่ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่า เรามีความพยายามว่าสักวันหนึ่งเราจะชนะ ครับทุกคน
เลือก VJ 3 คนในสังกัด God Agency ได้ที่อยากจะ PK ด้วยอยากจะ PK กับใครบ้างครับ
PK กับ ก็อตจอร์ดี้ครับ ก็อตแม็กกี้ ก็อต TN1 ครับ ไม่ค่อยชอบนะเท่าไหร่ ไม่ได้เก่งด้วยนะครับผมบอกก่อนเลย
คำแนะนำสำหรับน้องๆ VJ หน้าใหม่ที่ยังเด็กเหมือนกับเราเนี่ยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไลฟ์แบบไหนสไตล์ไหนดีเขาควรจะเป็นแบบไหนครับ
ก็อาจจะต้องดูหลายๆคนครับดูหลายๆคนแล้วก็ลองเอาปรับใช้กับตัวเองเพราะว่าแต่ต้องมีความเป็นตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าไปดูพี่ติงแล้วเอาพี่ติงมาทั้งหมดเลยใช่ครับก็มีผสมความเป็นตัวเองเข้าไปด้วย ใช่เพราะว่าเรามีความตัวเองนิดนึงแล้วก็คนอื่นนิดนึง
อยากจะขอบคุณสังกัดแล้วก็ขอบคุณสายเปย์ยังไงบ้าง
ก็ขอบคุณสังกัดก๊อตวันนั้นมากที่เป็นแอดมินสังกัดก๊อตที่ดึงผมเข้ามาในสังกัดผมรู้สึกว่าสังกัดนี้มันอบอุ่นมากๆใช่ครับ ก๊อตไม่ใช่สังกัดแต่ก๊อตคือครอบครัวครับผม
พูดใส่เหี้ย
เออมึงก้อยไม้มาปะเนี่ย
เอาก็เขาพูดกันทุกคนเลยอ่ะ
ขอบคุณสายเปย์ต่อค่ะ
อ่ะเขาพูดแบบ
ขอบคุณสายเปย์นะครับที่อยู่กับโม่นานๆผมบอกแล้วครับว่าก๊อตจอร์ดี้คบไม่ได้ ผม
มึงพูดถึงกูด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ได้พูดผม ขอบคุณสายเปย์ครับที่อยู่กับผมนานๆแล้วก็อยู่กับผมเฮ้ย ขอบคุณสายเปย์
โอ้ยสายเปย์มึงก็เหมือนของกูอะเอาของกูไปหมด โอ้เย็ดแม่ลำพังทุกวันนี้ไม่มีใครดูนะถ้าไม่มีกูด้วยนะ
ไม่ ไม่ก็เป็นพี่น้องกัน
กินน้ำหน่อยดีกว่าน้องรัก ก็สวัสดีนะครับผมก๊อตจอร์ดี้นะครับสังกัดก๊อตก็ฝากเนื้อฝากตัวไปด้วยนะครับผม ID DANUSUN 05
เหมือนเขาแล้วเขามาถ่ายผมเนี่ยแล้วพี่ก็เอาซีนไปหมดเลยเอากาแฟไป
เอา พี่ก็อยากเกิดบ้างเนาะชีวิต
ครับผมก็ขอบคุณสายเปย์ที่อยู่กับโม่ครับอยู่กับโม่ไปนานๆรักโม่น้อยๆแต่รักโม่นานๆครับผมขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับ ก๊อตจอร์ดี้